สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวที่หมองคล้ำดำคล้ำดำแดดดำกรรมพันธุ์หรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่ามีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ วันนี้มุกมีตัวช่วยค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะหลายๆ คนที่สั่งไปกับมุกนะคะ ต่างก็พูดเลยค่ะว่าคือเห็นผลเร็ว แล้วก็เห็นผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีฝ้ากระจุดดำนะคะ ตัวนี้ทานเพียงแค่ 2 กล่อง 3 กล่อง 4 กล่องฝ้ากระจุดด่างดำจางลงจริงค่ะทุกคน และก็คนที่มีปัญหาผิวที่โทรมนะคะ คือตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็มีด้วยกันอยู่ 15 แคปซูลค่ะทุกคน ซึ่งอัดแน่นด้วยวิตามินนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินที่เข้มข้นมากเลยค่ะ จึงทำให้เห็นผลเร็วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนภายใน 1 แคปซูลนี้นะคะเขาก็ประกอบไปด้วยผลอาซาอิเบอร์รี่นะคะ มากถึง 120 มิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งผลอาซาอิเบอร์รี่เป็นผลไม้ที่หายากมากเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเป็นสุดยอดแห่งตระกูลเบอร์รี่เลยนะคะ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินด้วยค่ะ ซึ่งผลอาซาอิเบอร์รี่นี่นะคะ ทุกคน ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่ลุ่มน้ำอเมซอนนะคะ ซึ่งหายากแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใน 1 แคปซูลนี้นะคะ ทุกคนเขามีผลอาซาอิเบอร์รี่มากถึง 120 มิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับการที่เราทานมะเขือเทศถึง 2,256 ลูกเลยทีเดียวค่ะ แต่เราไม่ต้องไปทานมะเขือเทศถึง 2,256 ลูกนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาอัดมาใน 1 แคปซูลนี้แล้วนะคะ และไม่พอนะคะทุกคนเขาก็ยังมีคอลลาเจนถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นยิ่งขึ้น แล้วก็อิ่มน้ำยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวลื่นด้วยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวที่แห้งกร้านนะคะ คือตัวนี้คือสุดยอดมากเลยค่ะ และก็เขาก็ยังมีวิตามินซีวิตามินอ e ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ Q10 ด้วยค่ะ และก็มี zinc อะมิโนด้วยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า zinc สำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไร คือ zinc นี่นะคะเขาก็จะช่วยบำรุงกระดูก แล้วก็บำรุงเส้นผมเล็บของเรานะคะ คือบำรุงผมของเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็บำรุงเล็บของเราที่เปราะบางง่ายนะคะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะ และก็ยังมีแอนกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ซึ่งกลูตาเนี่ยนะคะทุกคนเขาก็จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขาวยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทุกคนอัดแน่นใน 1 แคปซูลนี้แล้วนะคะ ทุกคนคือไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วนะคะ คือมีใน 1 แคปซูลนี้แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการทานนะคะ ก็ให้เราทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ จะทานช่วงเช้า 1 แคปซูลหรือว่าก่อนนอน 1 แคปซูลได้นะคะ หรือจะทานในช่วงก่อนนอน 2 แคปซูลก็เห็นผลเร็วมากเลยค่ะทุกคน ส่วนตัวมุกคือทาน 2 แคปซูลก่อนนอนนะคะ ทุกคนคือเห็นผลเร็วค่ะ หรือใครต้องการแบบเร่งด่วนนะคะ ก็ทานวันละ 4 แคปซูลได้เลยค่ะ เช้า 2 แคปซูลก่อนนอนอีก 2 แคปซูลได้เลยนะคะสำหรับวิตามิน WP เนี่ยนะคะถ้าเพื่อนหรือว่าพี่คนไหนที่อยู่ต่างประเทศ อยากจะสนใจทดลองทานนะคะ มุกก็ส่งให้ได้นะคะ ส่งแบบลงทะเบียนทางอากาศค่ะทุกคนคือราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ถึงเร็วด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทดลองทานดูนะคะ ก็เข้ามาคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ คืออยากให้ทดลองทานค่ะทุกคนคือมุกทานแล้วเห็นผลนะคะ จึงนำมาบอกต่อแล้วก็นำมาขายค่ะทุกคนต้องลองนะคะ